เออใส่เสื้อใส่เสื้อใส่เสื้อแป๊บเดียวใส่เสื้อแป๊บเดียวลูกนะใส่เสื้อใส่เสื้อใส่เสื้อนิดเดียว เนี่ยเห็นไหม ยายบอกว่าใส่เสื้อ อืมอืม นี่ นี่น้องจะโดนโดนตีแล้วเนี่ย รู้แล้วเนี่ยใส่เสื้อแป๊บเดียวเสร็จแล้วเนี่ย เนี่ยอีกข้างเดียวเนี่ยอีกข้างเดียวเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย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 เสร็จแล้วเนี่ยเออเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เออเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว อากะปะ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 โอ้ใครว่าใครว่าใครว่าหนูใครว่าหนูโอ้ โอ้ถุงมือถุงมือถุงมือมาใส่แล้วมันจะกินมันไหมหมาเนี่ยถุงมือเนี่ยฮะ เออเอา เอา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  เอาจับมาถุงมือใส่มันดิ นั่นหน้าย้ำหมดแล้วเห็นไหม อืม เล็บก็ยาวเกินครับ ไม่ครับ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  เออเออเนี่ยเนี่ยได้กินแล้วเนี่ยได้กินแล้วเนี่ยได้กินแล้วเงียบ เงียบเลย โอ้โหมึงนี่จริงๆเลย
ดูดนมช้าๆหน่อยมัน
เนี่ยมันกินเกิน ไม่รู้จักเบาอ่ะ ยายบอกให้กินน้อยๆไง กินเยอะเกินดูดแรง นอน นอน ตดปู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 ดเลย อืม
ใช่ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมอาจไม่เชื่อนะคะว่าเพลงบลูส์ยังถือเป็นหนึ่งในต้นแบบแนวเพลง
ตดเป็นเรือวิ่งมาเลย
มากที่สุดในโลกอย่างร็อกแอนด์โรลด้วยค่ะ
อืม
ก็ไม่ได้มีความหมายเชื่อมโยงถึงความเศร้าเพียงอย่างเดียวนะคะ
อืมเร็วๆกินให้เสร็จ อืมยายยังไม่ได้ไปเสร็จไป
คนที่ซื่อสัตย์
เช็ดหัวให้แห้ง เช็ดหัวแห้ง
ขึ้นอย่างรวดเร็วแบบไม่ทันตั้ง
เช็ดหัวแห้ง หัวหัวเปียก
มาจากวลีที่ว่า
หัวมันเปียกหัวมันเปียกหัวมันเปียก
ที่แปลว่าจากสีฟ้าของท้องฟ้าใสๆจู่ๆก็เกิดฟ้าผ่าแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะคุณป๊อป
กินเบาๆได้ไหม นะพ่อ กินเบาๆได้ไหมครับ ฮะ กินเบาๆได้ไหม ยายจะทุบหัวมันแล้ว มันจะโดนทุบหัวแล้วนี่ เดี๋ยวก่อนเช็ดหัวก่อนหัวมันเปียก นั่น เห็นไหม มันกินไม่ทันไรเลยแล้วมันก็ออกแล้วเนี่ย นอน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 ลูกพอแล้วพอแล้ว โอ้ เอาให้หลับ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  เออเอออืม อื
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
ม
สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอ อ บอกว่า